มื้อนี้แม่น้องภูมิมากินข้าวต้มปลาจ้ะพี่น้อง ข้าวต้มปลาแล้วก็แม่น้องภูมิก็สั่งปลาลวกจิ้ม สั่งปลาลวกจิ้มนำเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มเพิ่นก็จะมีให้เราตักเองแบบนี้เนาะจ้ะ ปลาลวกจิ้มนี่ก็เป็นปลากระพงจ้ะ เป็นเนื้อปลากระพงเนาะพี่น้อง น่ากินบ่ น่ากินบ่จ้ะ อันนี้เป็นเนื้อปลา เนื้อปลาทั้งนั้นเลยจ้ะ เพิ่นก็จะมีแคบหมู มีแคบหมูมาให้เราพร้อม น่ากินน่ากินพี่น้อง ของพ่อมื้อนี้ก็มากินกับพ่อคือเก่า เป็นข้าวต้มปลาคือกันจ้ะ น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินมาก อันนี้ของแม่น้องภูมิ ข้าวต้มปลาเพิ่นก็แซ่บพี่น้อง ตอนแรกแม่น้องภูมิก็ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ จะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ บัดนี้ โอ้ มันยังเช้าอยู่ก็เลยกินข้าวต้มปลาดีกว่า มาพี่น้องมา เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้แม่น้องภูมิปรุงแล้วพี่น้อง ปรุงก็ใส่แต่เต้าเจี้ยวเนาะจ้ะ เบิ่งเนื้อปลา เนื้อปลาแบบว่าปลาแน่นแน่นเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นเนื้อปลากระพงเนาะจ้ะ มาพี่น้อง อืม ร้อน นี่เนื้อปลาลวกจิ้ม ต้องกินผักนำ อืม แซ่บมาก เนื้อปลาแบบแน่นๆเลยอะ อุ๊ย เพราะว่ามันเป็นปลากระพงเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นปลาดอลลี่ มันเลยเนื้อปลามันจะแข็งจะแน่น
ตอนนี้ยังไม่ได้ถอดเครื่องหายใจแต่ไม่ให้ยาอะไรแล้ว รอไตอย่างเดียว พ่อพ่อมันไป พ่อกับอ่าพ่อกับย่ามันไปดูแลแล้วว่า ไม่รับการรักษาแล้ว เพราะ
ร้อนมาก
หมอเขาวินิจฉัยมาแล้วว่าโอกาสรอด สมองมันไม่ทำงานแล้วพอพอไม่ทำงานปุ๊บตับไตไส้พุงมันก็ไม่ทำงานแล้วสมองมันไม่สั่ง แค่รอไต พญาไทสาม
เพิ่นกระเทียมเจียวเพิ่นก็จะมีกากหมูมาให้พร้อม
ที่ที่ยังให้ ถ้า นี่ได้ถอดเครื่องเสพคือเราตกใจ
พอแล้วเม็ดดำดำมันกินได้ไหม
ตอนนี้ก็แค่เตรียมยา
มันก็ขม
ไป ได้ครับพี่จ๋าก็สายน้ำเกลือสี่ห้าถุง ระยงระยำ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า